มาเบิ่งงูครับพี่น้อง โอ้โห บักใหญ่ครับ เห็นแต่หัว มาเบิ่งหน่วยพิฆาต ไปแล้ว ไปแล้วนั่น
นี่ตัวมันอยู่นี่
เอ็งลงไปช่วยไหม
เออ
ตะดอกลงมาช่วยหน่อยเร็ว โอ้ นี่โตมันนี่ ทั้งดาก ทั้งหางพี่ พุ่น นั่นหาง หางก็พี่ หางก็พี่
โตอยู่นี่ โตมัน หัวถืกเหยียบดิ
ถืกเหยียบแล้ว เอ๊ะ คือจังสิโง่มานี่ คือจังสิโง่มา โอ้โห ปลาคอใหญ่ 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 โอ้โห พุ่น
น่าหวาดเสียวอะ
ปลาคอใหญ่เนาะ บรึบ เอ้ย เรียบร้อยดี โซ่แน่ โซ่แน่
โอ้โห
เอ้ย พี่น้องเอ้ย พันขาล่ะ เอ้ย เหลี่ยมมากๆ เลย สักลายบ่ คือจะมวนไอ้นั่น เพ่นลายไหนนี่ ปลาคอใหญ่ เอาใส่ถุง เอาใส่ถุง เอาตากล้องถอยเฮ็ดหยัง ตากล้องแม่ โอ้ย บักเอฟเลยครับพี่น้องเอ้ย ตะดอกเข้ามาช่วยอีกแรงวะ
หนี
โอ้ย พี่น้อง สมพอเกี่ยวจักหน้าก็บ่มีหนู เกี่ยวจักหน้าก็บ่มีหนู หนูไปไสเบิด มันก็สิมาอยู่นี่ตินี่ อย่าให้สอบขาดเด้อ เออ
โอ้โห
เรียบร้อยดีครับ ปลอดภัยเนาะพี่น้อง ของแท้ปลาคอใหญ่ เฮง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 